เอาละค่ะ มาดูข่าวบันเทิงของเราดีกว่า ข่าวแรกจะพาไปดูหนุ่มหล่อภูวินทร์ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มีผลงานซีรีส์มากมายหลากหลายเรื่องค่ะ หลังจากจบซีรีส์เรื่องดาราไปนะคะ ล่าสุดค่ะกำลังมีซีรีส์เรื่อง Taste เด็กเจนแซบค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเจ้าตัวบอกว่าใช้พลังงานเยอะมาก แล้วมันเป็นบทบาทที่แตกต่างจากที่เคยได้รับด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันก็ relate กับชีวิตจริง เพราะว่าเจอบ่อยค่ะ เด็กเจนแซบแหมแล้วตัวภูวินทร์นี่จะแซบขนาดไหน เอาเป็นว่าแฟนๆ รอดูข่าวนี้อยู่ไปฟังเลยค่ะ
ก็เอาเรื่องกันอยู่เหมือนกันครับผม แต่ว่า ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาได้ดูกัน ในอีกนิดนึงแล้วครับผมภายในวันที่ 25 มิถุนายนครับ
กับเรื่องนี้ภูวินเป็นยังไงบ้างกับการทำงาน
รู้สึกว่า เป็นตัวละครที่ ใช้แรง emotion เราเยอะมากครับผม คือกินเรื่องสุขภาพจิตเราเยอะมาก แต่ว่าสนุก ครับผม ทีนี้ที่ผมพูดว่ากินเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยคือ ไม่ได้หมายถึงว่าทำให้เราเสื่อมเสียสุขภาพจิต แต่มันกินพลังงานตรงนั้นไปเยอะมาก แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เราลงไปกับตัวละครเยอะมากแล้วใช้อารมณ์กับตัวละครเยอะมากครับ เอาจริง ๆ มีเยอะครับผม ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย คือ มันเป็น ตัวละครที่ ผมเจอบ่อย ที่ผมพูดว่าผมสามารถ relate กับตัวละครนี้ได้เยอะคือว่าไม่ใช่ผมเองเป็นแบบนั้น แต่ผมเจอเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นแบบตัวละครตัวเนี้ย แทบจะ100%มาหลายคนมากแล้ว ดังนั้นเลยรู้สึกว่าเรามีความเข้าใจ ในคนไทยนี้มาก
แฟนๆต้องรับมือกับความเปลี่ยนไปของภูวินมากๆกับบทนี้เลยใช่ไหม
คือรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นตัวละครในเฉดสีใหม่ที่ไม่เคยเจอ ใกล้ถ่ายครับผม แต่ว่า ขอยืนยันคำเดิมครับ ไม่ได้ดูกันเร็วๆนี้แน่นอนครับผม ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องคาดหวังครับ ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับผม คือมันเป็นพีเรียดเนาะ ภาษามันก็ไม่ใช่เหมือนที่เราคุยกันอยู่แล้ว และอย่างที่สองเลยนะ องค์ชาย7คนเนี่ย พูดภาษาไทยชัดกันอยู่มีอยู่แค่2คนเอง อีก5คนพูดไม่ชัด
คือคนที่พูดชัดคือ
คนที่พูดชัดคือมีณนนท์ กับ
ฟอสไหม
เตตะวัน ซึ่งพี่เต เรียกว่าพูดชัดได้ไหม ก็ไม่รู้ คือเขาความรู้ภาษาไทยเยอะ แต่เขาก็อาจจะพูดไม่ชัดมาก อาจจะให้เป็นพี่ฟอสแล้วกันนะ พี่ณนนท์กับพี่ฟอสอีก5คนที่เหลือคือ พูดไม่รู้เรื่อง รู้สึกว่า ดีมากครับผม แล้วก็รู้สึกว่าสนุกกับการทำงานมาก มันมีหลายอย่างที่เราไม่เคยได้ทำแล้วก็เพิ่งมาได้ทำแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ ถึงแม้เราเคยได้ทำแล้ว มันมาในมุมมองใหม่ๆ ในบทบาทใหม่ๆ ตลอดเวลาก็รู้สึกว่าเป็นอีกปีที่ดีครับผม แล้วก็จะทำให้เต็มที่ ผมรู้สึกว่าผมอยู่ตรงกลางครับ ระหว่างคำว่า นักแสดงนักร้องศิลปินไอดอลนักพากย์หรือว่าจะนิยามอะไรก็ตาม เพราะว่าเราได้สัมผัสหมด เราได้ทำหมดดังนั้น เป็นบุญและเป็นโชคดีของเราที่เราได้ทำและแตกงานเยอะขนาดนี้ครับผมก็ ต้องทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ไหนก็ตาม ก็จะอยู่ตรงกลางครับผม ก็ไม่ได้ละทิ้ง แขนงใดแขนงหนึ่งของอาชีพเรา แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องมาเชิดชูแขนงใดแขนงหนึ่งของอาชีพเรา
แหมนะคะ ความสามารถครบเครื่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องศิลปินไอดอลรวมไปถึงเป็นนักแสดงด้วยนะคะ เป็นว่าเราติดตามละครเรื่องนี้นะคะ ซีรีส์เรื่อง Taste เด็กเจนแซ่บนั่นเองค่ะ